สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวไก่ไข่สาวนะคะ เพิ่งลงได้วันนี้วันที่4นะคะ ลง30ตัวค่ะ ทดลองเลี้ยงนะคะ ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวที่อายุเยอะกว่าดูจากหงอนแล้วนะคะ หงอนเขาจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ อย่างดูตัวอื่นๆนะคะ ตัวอื่นๆเขาก็จะมีหงอนเล็กนิดเดียวค่ะ สุขภาพไก่นะคะ แข็งแรงร่าเริงดีนะคะ อันนี้ก็ให้อาหารเช้านะคะ ให้ ประมาณ6โมง 6โมงครึ่ง ประมาณ6โมงเช้านะคะ เกือบ7โมงนี่แหละค่ะ ไม่น่าเกิน10โมงเช้าก็น่าจะหมดนะคะ หัวอาหารที่ให้ช่วงเช้า วันหนึ่งก็จะให้อาหาร2ครั้งนะคะ 30 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะให้อยู่ที่3กิโล3ขีดนะคะ ก็จะคุ้นๆเขาก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิตามินนะคะ คลายเครียดให้เขา ก็จะให้ติดต่อกันก่อน5วันนะคะ หลังจาก5วันก็อาจจะ ให้อาทิตย์สัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ไก่ไข่สาวนะคะ ทางฟาร์มแจ้งมานะคะว่า เลี้ยงประมาณ1เดือนนะคะ ไก่ก็จะเริ่มออกไข่ แต่ว่าคนมาส่งไก่นะคะ เขาบอกว่า2อาทิตย์ก็เริ่มทยอยไข่แล้วค่ะ ก็รอมาดูกันนะคะว่าจะ อีก2อาทิตย์นะคะ แม่ไก่เขาจะให้ไข่เราหรือเปล่า หรือว่าลอยเป็นเดือนนะคะ ตัวนี้ค่ะ น่าจะได้ไข่ก่อนเพื่อนนะคะ ดูจากหงอนเขาแล้วนะคะ เขาเริ่มคุ้นชินแล้วนะคะ4วันแล้วเขาเริ่มคุ้นชิน ปกติเขาจะไม่เข้าใกล้นะคะ เขาเริ่มคุ้นชินแล้วค่ะ เดี๋ยวอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ